ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอ่านดาว ช่องคนอ่านดาว เป็นช่องการพยากรณ์โหราศาสตร์ ก่อนฟังการพยากรณ์ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไป ดวงประจำวันพฤหัสที่ 18 พฤศจิกายน 2564 ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ การงาน ท่านมีความคิดที่จะเริ่มงานใหม่ๆ หรือมีงานใหม่ๆเข้ามาทำให้ท่านมีรายได้เพิ่มมากขึ้น การเงินท่านจะมีรายได้เข้ามาอย่างง่ายๆ เกิดจากช่องทางการเงินที่เพิ่มมากขึ้นของท่าน ความรักผู้ที่เป็นโสดอยู่ระยะนี้มีคนเข้ามาพูดคุยด้วยมากนะคะ สุขภาพท่านมีสุขภาพแข็งแรงดีค่ะ ดูแลสุขภาพดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะ โชคลาภท่านพอมีโชคลาภอยู่ หากท่านที่คิดจะเสี่ยงโชค ขอให้ใช้อายุหรือวันเกิดของท่านเองนะคะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ การงานท่านค่อนข้างมีปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่การงานเหนื่อยและลำบากในการทำงาน แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ การงานของท่านสามารถสำเร็จได้เพียงแต่เหนื่อยมากนักเท่านั้นเอง การเงินท่านจะมีรายจ่ายเพิ่มมากขึ้นเกี่ยวกับสุขภาพของท่านค่ะ ความรักคนที่มีคู่แล้ว ระยะนี้ค่อนข้างมีความขัดแย้งกัน มีปัญหาที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ทำให้เกิดการไม่เข้าใจกันและไม่มีการพูดคุยกัน สุขภาพขอให้ท่านระมัดระวังเกี่ยวกับการเจ็บป่วย หรืออาจมีอุบัติเหตุแบบไม่คาดคิดเกิดขึ้น โชคลาภท่านไม่เหมาะที่จะเสี่ยงโชคหรือลงทุน ขอให้ท่านหมั่นสวดมนต์ไหว้พระเพื่อเสริมดวงชะตาของท่าน ผู้ที่เกิดวันอังคาร การงานจะมีเพื่อนฝูงหรือคนมาชักชวนท่านลงทุนในโครงการใหม่ๆที่ดี โครงการนี้จะก่อให้เกิดรายได้ที่มั่นคงกับท่าน การเงินท่านจะได้รับเงินมาแบบไม่คาดฝัน โดยที่ท่านอาจจะได้รับเงินคืนมาจากเพื่อนที่ยืมไปนานแล้ว ความรักคนที่เป็นโสดอยู่จะมีเพื่อนแนะนำคนที่มีฐานะมาให้รู้จักกับท่าน สุขภาพท่านค่อนข้างดูแลสุขภาพของท่านดีมากเลยค่ะ โชคลาภท่านจะได้รับโชคลาภจากเพื่อนของท่านค่ะ ผู้ที่เกิดวันพุธ การงาน ญาติผู้ใหญ่หรือญาติพี่น้องของท่านที่ใกล้ชิดจะแนะนำการงานหรือช่องทางหารายได้ใหม่ๆมาให้ท่านค่ะ การเงินท่านจะได้รับเงินพิเศษจากคนใกล้ชิดหรือคนรักของท่านค่ะ ความรัก ความรักของท่านค่อนข้างสดใส ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย หรือคนที่เป็นโสดอาจจะมีคนต่างวัยมาชอบพอก็ได้นะคะ สุขภาพระยะนี้สุขภาพของท่านไม่ค่อยน่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ แต่ขอให้ระมัดระวังสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ของท่านค่ะ โชคลาภญาติผู้ใหญ่ของท่านจะนำโชคลาภมาให้ หรือท่านที่คิดจะเสี่ยงโชค ขอให้นำวันเกิด หรืออายุของญาติผู้ใหญ่ของท่านมาเสี่ยงโชคได้ค่ะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสการงานท่านจะมีปัญหากับบริวารผู้หญิงของท่านทำให้การงานของท่านติดขัด มีปัญหาบ้านเล็กน้อย หรือเจ้านายผู้หญิงของท่านกำลังจับตามองท่านอยู่ การเงินท่านจะมีรายจ่ายเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากญาติผู้ใหญ่ผู้หญิงของท่านนำปัญหามาให้ ความรักของท่านไม่ค่อยราบรื่น เนื่องจากผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยกับความรักของท่าน สุขภาพขอให้ระมัดระวังสุขภาพของญาติผู้ใหญ่เพศหญิงของท่านในบ้าน ระวังอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ โชคลาภท่านไม่ค่อยมีโชคลาภสักเท่าไหร่ อาจจะมีการเสียเงินโดยไม่ตั้งใจด้วย ผู้ที่เกิดวันศุกร์การงานท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจนี้ไม่เป็นไปตามเป้าที่ท่านตั้งเอาไว้ การเงินท่านมีโครงการที่จะต่อเติมบ้าน แต่โครงการนี้ไม่ราบรื่นติดขัด ทำให้ยืดเยื้อมาเป็นเวลานาน ความรักท่านที่คิดที่จะแต่งงานหรือซื้อเรือนหอ ระยะนี้ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ ต้องรอไปก่อนนะคะ สุขภาพระมัดระวังการลื่นหกล้มในบ้าน หรือมีอุบัติเหตุในบ้านได้ค่ะ โชคลาภท่านไม่เหมาะที่จะเสี่ยงโชค หรือลงทุนใดๆในระยะนี้ค่ะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์การงานท่านค่อนข้างยุ่งกับการทำงานทำให้ไม่ได้รับการพักผ่อนเท่าที่ควรค่ะ การเงินท่านมีการออมเงินกับคู่ครองของท่าน ความรักท่านค่อนข้างยุ่งกับการทำงานของท่านมากทำให้ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาพูดคุยกับคนรักของท่านสักเท่าไหร่ สุขภาพท่านมีอาการเหนื่อยอ่อน เนื่องจากไม่ได้รับการพักผ่อน ขอให้พักผ่อนมากๆนะคะ โชคลาภท่านไม่ค่อยมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค หรือใดๆก็ตามเงินของท่านที่ได้มาเกิดจากน้ำพักน้ำแรงของท่านเท่านั้นค่ะ